ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับอยู่กับผม HotspringCat นะกับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับวันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วในการรีวิว deck ครับโดยคราวนี้เป็นอีก deck หนึ่งนะที่คนขอกันมาเยอะนะครับผมก็คือ deck Arcana นะครับโดย Arcana เนี่ยผมจะแบ่งเป็น2แบบนะก็คือตัวแบบคือ Arcana แบบเล่นแบบใช้เอฟเฟกของ Arcana ทั่วไปกับตัวใหญ่ไปเลยนะครับผมเพราะว่า Arcana เนี่ยตัวใหญ่ของเขาเนี่ยเอฟเฟกค่อนข้างจะโหดนะครับแต่ก็แลกมาด้วยกับการที่ค่อนข้างจะหนัก deck มากๆเลยดังนั้นเนี่ยการจัดสไตล์ของผมเนี่ยก็คือจะเป็นการหนักเป็นแบบชนิดชนิดไปดีกว่านะครับโดยเป้าหมายตัวเอกของเราวันนี้นะครับผมก็คือตัวนี้นะครับ นี่ครับ Arcana นะครับผม Light Ruler นะครับอ่ะตัวนี้นะครับ Light Ruler Arcana Force นะครับผม Light Ruler เนี่ยค่อนข้างจะเก่งและก็ลงค่อนข้างจะ ยากนะยากแต่ก็พอจะพอไหวนะครับโดยความสามารถของ Light Ruler นะครับผมคืออย่างแรกครับคาร์ดใบนี้ไม่สามารถลงแบบปกตินะครับไม่ต้อง ห้ามลงแบบปกตินะแล้วก็ไม่สามารถเซตได้นะครับการลงของเขานะครับผมคือต้องการทำการลงเซตนะครับ monster ครับผมการ์ด monster 3ใบลงสุสานนะครับและไม่สามารถลงแบบวิธีอื่นได้โดย monster 3ใบที่เขาพูดถึงเนี่ยก็คือต้องเป็นการ์ด monster อย่างเดียวเราไม่สามารถใช้พวกโทเค็นในการเซตได้นะครับคือเราต้องเอา monster อย่างเดียวแหละลงสุสานนะอ่ะพอลงมาปุ๊บนะครับ เราจะทำการทอยเหรียญนะครับซึ่งถ้าเกิดทอยออกมาออกหัวออกก้อยเนี่ยก็จะได้เอฟเฟกต์แตกต่างกันออกไปนะครับโดยเอฟเฟกต์ครับ Arcana Force ถ้าเกิดออกหัวนะครับถ้าเกิดการ์ดใบนี้ไปทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามได้และตกลงสุสานเราสามารถเอาการ์ด นะครับ1ใบในสุสานเอากลับขึ้นมือได้นะครับและเอฟเฟกต์ที่2นะครับก็คือถ้าเกิดการ์ดใบนี้ตกเป็นเป้าหมายเอฟเฟกต์ monster นะครับเวทมนต์หรือกับดักอะไรก็ตามครับตกเป็นเป้าหมายเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับ เราสามารถที่จะ เราไม่สามารถคือการ์ดมาทำงานเองเลยแหละก็คือมันจะลดพลังโจมตี 1,000 นะครับผมจากนั้นจะ cancel ความสามารถนั้นทิ้งไปนะครับ พอเป็นอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับดังนั้นเนี่ยการ์ดใบนี้นะครับเราจะเลือกใช้เอฟเฟกต์ก้อยเป็นหลักเลยทำยังไงถึงจะสามารถเลือกเอฟเฟกต์ก้อยได้นะครับผมก็คือใช้การ์ด Field ครับ Field ของ Arcana Force นะครับผมก็คือถ้าเกิดมี monster Arcana Force ลงมาปุ๊บเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะใช้เอฟเฟกต์หัวหรือก้อยนะครับดังนั้นเนี่ย มุกของผมหลักๆก็คือนะครับก็คือจะใช้ Arcana Force เนี่ยครับ ใช้ รถถังนะครับผม search Field มานะครับพอ search Field มาปุ๊บใช้ skill Cyber Style นะครับใช้ skill Cyber Style ขึ้นมาปุ๊บนะก็ตามด้วยลง Arcana Force นะครับเพราะว่า เราจะได้ Cyber Dragon Prototype Cyber Dragon มา 3 ตัวซึ่งมากพอนะครับที่จะสามารถลง Arcana Force ได้หากไม่พอให้เราลง monster เพิ่มอีก1ตัวนะครับเราก็จะแก้ปัญหาได้ละ ใครมี monster 3 ตัวแล้วก็เซตลงนะครับซึ่งนอกจาก Arcana Force แล้วเนี่ยผมก็ติด Obelisk ไป1ตัวนะเพราะว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดเรามีเงื่อนไขเดียวกันบางครั้ง Arcana Force มันไม่ขึ้นมือนะครับเรายังมี Obelisk นะครับเอาไว้ช่วยด้วยนะเอฟเฟกต์ของ Obelisk ก็ถือว่าพึ่งพาได้เช่นเดียวกันนะครับ วิธีการทำยังไงนะครับผมให้เราสามารถควบคุม life ให้ได้เยอะที่สุดนะครับก็นี่ครับพวกคีโป้ทั้งหลายเนี่ยครับพวกนี้แหละพวกนี้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะแล้วก็หากฝ่ายตรงข้ามไม่ยอมตีเข้ามานะครับผมเพื่อรักษา life เรานะเรายังสามารถใช้การ์ด Cosmic Cyclone นะครับผมหรือการ์ดอะไรก็ได้ครับที่มีการจ่าย life point ปุ๊บขึ้นมาก็โอเคแล้ว และขณะเดียวกันครับอย่างที่บอกนะครับว่า Arcana Force เนี่ยตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดมันมีตกเป็นเป้าหมายปุ๊บเนี่ยมันจะเสียพลังโจมตี 1,000 เพื่อ cancel ความสามารถนั้นใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามเขาจงใจนะครับผมมาเล็งที่การ์ดใบนี้เรื่อยๆเนี่ยพลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะลดลงฮวบเลยครับเรียกว่าบางครั้งเนี่ยจะเป็นศูนย์เลยก็ทำได้เช่นเดียวกันนะฝ่ายตรงข้ามนี่คือกะเอาตายเลยแหละก็คือจับเราเนี่ย เอาการ์ดเวทมนต์มาเล็งที่การ์ดใบนี้เรื่อยๆจนพลังโจมตีของ Arcana Force เราลดลงใช่ไหมครับพอเขาตีเข้ามาปุ๊บเราสามารถเปิดการ์ดกับดักใบนี้ได้ครับ การ์ดกับดักใบนี้จะส่งผลจนจบ turn นะครับเอฟเฟกต์ทุกอย่างนะครับอะไรก็ตามนะครับที่มีการเพิ่มนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันนะครับจะถูกเปลี่ยนเป็นลดทันทีนะครับดังนั้นเนี่ยเอฟเฟกต์ของ Arcana Force ที่มีส่งผลเนี่ยจากการลดพลังโจมตีนะครับผมก็จะกลายเป็นเพิ่มพลังโจมตีครับดังนั้นถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามนะครับเรียกการ์ดที่การ์ดใบนี้มากๆเข้าเราเปิดการ์ดกับดักใบนี้ปุ๊บพลังโจมตีที่เราลดลงนะครับพวกภาพแค่ไหนก็ตามมันจะเพิ่มขึ้นอลังการงานสร้างเลยเรียกว่าบางครั้งก็ 8,000 ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับ อย่างบอกว่าการ์ดใบนี้ส่งผลทั้งสนามนะครับดังนั้นเนี่ยฝ่ายตรงข้ามก็จะโดนผลไปด้วยนะครับ โอเคว่าแล้วไปดูดีกว่าครับว่า deck นี้จัดยังไงนะครับ เวลามัน replay มันจะเป็นยังไงนะครับผมข้อเสียนะครับผม deck นี้ก็คือมันเล่นบ่อยไม่ได้เพราะว่าเอาไปเล่นกับเพื่อนบ่อยๆขึ้นมานะเพื่อนมันจับบุ๊กเราได้ครับ มันจะไปเกิดปัญหาก็คือฝ่ายตรงข้ามจะไม่ยอม control นะครับผมฝ่ายตรงข้ามจะ control แล้วรอให้เราปิดเกมทีเดียวมากกว่าคือเขาจะไม่ยอมตีนะ ซึ่งแต่ถ้าเกิดเล่นคนอื่นแล้วก็เขาไม่รู้แน่นอนนะครับเวลาเราไปเล่นกับคนอื่นเนี่ยฝ่ายตรงข้ามเขาไม่รู้ว่าเราเล่น deck อะไรขึ้นมานะครับมันเป็นอะไรที่ ง่ายๆเลยครับที่จะปิดเกมนะครับ สำคัญจริงๆครับผม Arcana ต้องขึ้นมือนะครับถ้าเกิดเราไม่ขึ้นมือนี่ก็ค่อนข้างจะลำบากนะ เห็นไหมครับ turn แรกนี่ผมก็คือหมอบแค่ไซคอมมิกไซโคนะครับแล้วต้องรอให้ล่อฝ่ายตรงข้ามตีเข้ามาด้วยนะครับเห็นไหมครับพอเราเจอ deck ที่ปั๊มพลังขึ้นมาอย่างนี้ตีเข้ามาปึ้มนะครับ ผมยอมเปิดเพื่อลดไป1เม็ดนะยอมเสีย1,000ครับเข้ามานะครับ เข้ามานี่คือ 2,000 นะครับค่อนข้างจะหนักเลยแต่ life เรามันต่างกัน 3,000 นะครับผมกลายเป็นว่า skill ของเราทำงานแล้ว เราลง field Arcana Force ไปนะครับผม Light Barrier ไปแล้วลงปุ๊บแล้วเราเลือกเอฟเฟกต์ก้อยนะครับ แล้วก็ตีเลยครับ ฝ่ายตรงข้ามก็ต้องเครียดนะครับผมว่าเจออย่างนี้เข้าไปนะ ตีเข้ามาครับยิเรียคูครับลดพลังแล้วมาเล็งที่เรานะครับก็ cancel ครับเราลดพลังโจมตี 1,000 นะครับ และ cancel ความสามารถนั้นทิ้งซะ และพอเอฟเฟกต์ของ field ด้วยนะครับถ้าเกิดเราไปกระทืบ monster ฝ่ายตรงข้ามได้เนี่ยเราได้ life point เพิ่มด้วยนะครับ นี่ไงเราฆ่า monster เขาได้เราก็เพิ่ม 1,500 แล้วครับ ตีไปก็เสียเวลาไปตีตัวอื่นดีกว่า นี่ครับการกับดักตัวเทพมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับตีเข้ามา life ก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมทอยหัวทอยก้อยก็ไม่มีอะไรละ ขวาเดมอนนะครับผมปั๊มเป็น 3,000 นะครับ เปิดการ์ดกับดักขึ้นมานะครับจังหวะนี้ขึ้นมานะครับผมอย่างที่ผมบอกครับว่าการ์ดใบนี้มันส่งผลทั้งสนามหากมีการลด life effect อะไรก็ตามที่มีการลดเพิ่มพลังโจมตีจะเปลี่ยนเป็นลดนะครับดังนั้นไอ้พวกนี้ที่ปั๊มมาขนาดนี้เนี่ยลดฮวบฮาบเลยครับส่วนเรานะครับผมที่ลบ 3,000 เพิ่มเป็น 5,000 ทันทีนะครับ เห็นไหมครับ 5,000 กับ 0 ครับจบ ถึงแม้ไวแบนจะไม่รับผลของก้าวกับดักนะครับแต่เวทมนต์มันรับนะครับก็รับไปเต็มๆ ฝ่ายตรงข้ามจะทำอะไรขึ้นมานะครับผมเล็งเป้าที่เราไม่ได้นะเพราะว่าเราจะ cancel effect ทิ้งหมดเลยครับ แน่นอนนะครับผมจะเป็นพวกกงพวกคล้ายๆกับ ไดโนเสาร์นะครับจะใช้เอฟเฟกต์อะไรก็เปล่าประโยชน์เพราะว่าตัวเราจะ cancel ทิ้งหมดเลยเช่นเดียวกันถ้าเกิดเขารู้สึกตัวนะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่รู้นะครับผมเขาไม่ยิง monster เราทิ้งไปนะและปล่อยให้เราลง Arcana มานะครับเราใช้เอฟเฟกต์แล้วเลือก skill ได้เมื่อไหร่ก็คือจบนะครับแต่ถ้าเกิดเขาลงมาตอนที่เราลงมาปุ๊บ skill ยังไม่ได้เลื่อนเราก็ตายเหมือนกันนะ ดังนั้นสิ่งสำคัญจริงๆก็คือเราต้องลง monster ให้ไวนะครับ นี่ครับเขาไม่ยอมลงอะไรนะเป็น deck จูราสนะครับผมเรานึกว่า deck ไดโนเสาร์ตอนตี อ่ะอันนี้ปล่อยไปนะครับ ให้เขาตีเข้ามานะครับ อันนี้คีโป้ครับช่วงนี้เราต้อง control ตัวเองนะจนกว่าการ์ด Arcana เราต้องขึ้นมือนะครับถ้ามันไม่ขึ้นก็ต้องทันไฟก็ต้องกัดฟันทนต่อไปนะครับ อันนี้ก็ผมบอเปิดตอนจั่ว turn นะครับคือต้องการรีดนะครับเพื่อจะได้หาของนะครับพอรู้สึกว่าเราจะซวยสุดๆแล้ว ก็พยายามเปิดก่อนผ่านนะเขาจะได้ไม่ตีเราจะได้ไม่ต้องจั่วเราจะได้จั่วเจอของที่ต้องการเยอะๆนะครับ ตีเข้ามานะครับ กะว่าจะเอาค่าให้ได้นะครับเจอคีโป้ตัดจนมือครับจบ ก็ยังไม่ใช่การที่เราต้องการนะครับ ตัวทิ้งนะครับผม ตีเข้าไปก็ประมาณนั้นนะครับอย่าไปกลัวหาของต่อไปมาแล้วครับเซเบอร์สไตล์ครับสร้าง2ตัวลงอีก1ตัวนะครับจากนั้นลง field ครับ เลือก3ใบลง Arcana Force เราเลือกก้อยนะครับ เอฟเฟกลงมาตีนะครับเราก็เปลี่ยนจากเพิ่มเป็นลดนะครับ เอฟเฟกเพิ่มเป็นลดการ์ดใบนี้เนี่ยมันส่งผลให้กับ monster เผ่าจูราทั้งหมดอะที่เราควบคุมมาพลังโจมตีเพิ่มขึ้น200ตามจำนวน monster จูราในสุสานนะครับกลายเป็นว่าเอฟเฟกทั้งหมดของเขากลายเป็นส่งผลเสียนะครับขึ้นมาก็เรียกว่าตาย สิ่งสำคัญจริงๆก็คือการหา field นะครับซึ่งผมก็ใช้วิธีนี้เลย sac ไปเลยครับ search field ขึ้นมาจบ หมอบการ์ดกับดักขู่ไว้นิดนึงนะครับ เราเป็นเจอ deck Noble Knight นะครับ นี่ครับ search มา2ตัวนะครับผมลงอีก1ตัวลง field ให้เรียบร้อยนะครับเรียก3ใบลงมานะครับเลือกก้อยนะครับใช้เอฟเฟกต์เลือกก้อยนะ อัดสวนเลยครับ ฝ่ายตรงข้ามทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วนะพอทำมาพลังโจมตีเราก็หายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆนะครับ cancel counter ทิ้งหมดเลย แถมไล่เราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยครับ Swordman นะครับอันนี้คงเกิดอาการสับสนนิดหน่อย ตีเลยครับ พยายามขุดขึ้นมานะครับเขาก็พยายามจะเฉือนเราให้ได้นะ แต่ที่มี control นะครับจะขโมยเรามานะครับผมเราก็เคาน์เตอร์ทิ้งซะ เข้า turn เรานะครับผมก็จบนะครับอย่างที่บอกครับเรา เมื่อตกเป็นเป้าปุ๊บมันจะเคาน์เตอร์เองนะครับดังนั้นเนี่ย การที่จะเอา Arcana Force นะครับผม Light Ruler ที่ทอยออกมาก้อยเนี่ยค่อนข้างจะรับมือลำบากนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ไปนะครับมาดูดีกว่าครับว่าการ์ดใน deck เนี่ยจะจัดยังไงนะครับ อย่างแรกครับผมมั่นใจว่า อีเวนต์ไซโอที่ผ่านมานะครับผมหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะมี Light Ruler กันครบอย่างละ3นะครับเพราะว่าเห็นบ่นกันเยอะเหลือเกินนะครับผมว่าความเค็มของรอบนี้นี่คือกากมากได้ตัวนี้ขึ้นเลยครบ3ใบกันหมดเลยแต่ไปขาดใบอื่นนะครับโอบริกใส่เพิ่มได้นะครับผมอันนี้ว่าไปนะ ฮาเนคีโป้นะครับผมได้จากการฟาร์ม นะครับผมจูไดนะครับให้ดูด้วยแล้วกันนะ Light Ruler นะครับผมก็ได้จากไอเวนไซโอนะครับผมกับ starter ไซโอได้มา1ใบนะจ๊ะ ฮาเนคีโป้อันนี้ได้ฟาร์มจูไดนะครับผมคีโป้ใบนี้นะครับก็ ไม่มีละนะครับผมอยู่ใน Battle City นะมันมาหลายรอบแล้วล่ะ การ์ด search field นะครับ อยู่ในชุดของ Chaos Slayer นะครับผม Anti-Gear Golem ก็มีให้นะครับ Cosmic Cyclo นะครับอยู่ในชุดของ Galactic Origin นะครับไม่จำเป็นต้องใส่ใบนี้ก็ได้ใส่การ์ดอะไรก็ได้ที่มีการจ่าย life นะครับผมก็คือที่ผมใส่การ์ดใบนี้มาเนี่ยคือเผื่อไว้ว่าฝ่ายตรงข้ามเขาจะไม่ยอมตีเราขึ้นมานะครับ เผื่อเขาจะรู้ว่าประมาณว่าเอ้ยมันเป็น deck ที่ต้องการจะเสีย life point เยอะๆเพื่อรอใช้ Cyber Style ใช่ไหมครับเราก็ใช้การ์ดใบนี้ซะเพื่อเป็นการลด life ตัวเองนะครับมีการ์ดหลายใบมากครับที่จ่าย life ตัวเองนะครับ search หาเอาได้นะหาคำว่า search คำว่า pay นะครับผม pay เนี่ย P A Y นะครับผม search ในช่อง search ตรงนี้ครับน่าจะโผล่มาหลายใบนะครับผมหลายใบจนไม่รู้จะแนะนำไงเลยเอาไว้ก่อนละกัน อ่ะ Light Barrier ครับอันนี้ได้มาจาก starter นะครับ up level ก็ได้มาเหมือนกันนะแต่ผมใส่แค่ใบเดียวก็ได้นะเพราะไม่ต่างกัน ครับคุยเรียกคีโป้นะครับได้จากการกระทืบจูไดนะครับ ฮะส่วนการ์ดกับดักที่เปลี่ยนผล reverse trap นะครับอันนี้ได้จากการฟาร์มนะครับผม ชื่ออะไรวะ <laughs> ลืมไปละ <laughs> โอเคนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกัน ค่อนข้างจะเป็น deck ที่ ฟรีฟรีนะครับผมถ้าไม่เอาตรงนี้นะถ้าไม่เอาตรง Union Attack ไอ้ไม่เอา Cosmic Cyclo นะครับกับไอ Search Field เนี่ย พวกนี้นะครับผมเรียกว่าฟรีฟรีเลยนะ deck นี้จัดฟรีได้เลยนะครับเอาไปลองเล่นดูกันละกันนะครับหวังว่าน่าจะมีประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับหากใครชอบ deck นี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ